สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บเพื่อนๆพี่น้องครับ เจอพวกเราอีกแล้วจิ
จิแอนจอย
จอย in Las Vegas นะครับผม
และ
วันนี้พวกเรามีคลิปพิเศษ วันนี้พวกเราจะมา นวดโชว์นะ
ว่า
จะมานวดโชว์
เป็นการตอบแทนหนู
นวดโชว์ครับใช่ครับผมจะมานวดให้คุณจอยนะครับ
ใช่ไหมที่หนูดูแลเฮีย
ตอบแทนที่เขาดูแลผมมาตลอด1 เดือนที่ผ่านมาครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเรา เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป
พวกเรานวดให้กันอยู่สม่ำเสมอนะครับใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่แต่ว่าช่วงไม่สบายเนาะ
ช่วงไม่สบายก็ไม่ได้นวดให้คุณจอยเลยนะครับวันนี้จะมานวดขาครับ
เอาขาก่อนใช่ไหมเอาขาอย่างเดียวเหรอคะ
นวดขาอย่างเดียวครับนวดขาอย่างเดียวครับ ไม่คลิป
อ๋อโอเคคลิปนั้น
วันนี้จะมานวดขาโชว์อย่างเดียวครับ ว่าวิธีการนวดขา ผมนวดให้คุณจอยสบายนวดแบบไหนนะครับ ไม่อ้างอิงของสำนักใดนะครับไม่อ้างอิงของสำนักใด
อือไม่อ้างอิง นวดใน
เป็นสูตรผมเองนะเป็นสูตรผมเอง
เออนวด ในแบบฉบับของเราดีกว่า
อาจจะดัดขาฉีกขาอะไรอย่างนี้นะครับ
โอ้
<laughs> เดี๋ยวเพื่อน
มีด้วยเหรอคะเฮีย <laughs> มีด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวตามไปชมกันครับโอเคครับ ไปเลย
โอเค
นอนลงค่ะ
นอนลงเลยเหรอคะ
เหมือนเดิมครับ กดแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใช้กำปั้น ก็ได้ครับ ที่สำคัญคือต้อง เว้นข้อ เข่า ข้อเท้านะครับไม่นวดนะ นี่ครับข้างกระดูกนะข้างกระดูกตรงนี้ครับ จะนวดบริเวณนี้นะครับ กดลงไปไม่ต้องออกแรงมากครับแขนตึงๆนะหมอนวด แขนตึงๆแล้วก็โน้มตัวลงไปแค่นั้นเองครับ ไม่ได้ใช้อะไรมากเลยครับไม่ได้ใช้แรงมากเลยนะ
แล้วก็
โดนเหลือเกินคุณจอยบอก ครับเนี่ยครับเว้น ข้อเข่านะ เรานวดอย่างนี้ได้นะครับสองมือ ประสานกัน นวดเป็นสองแรงนะครับอย่างนี้ได้ แล้วแต่คนประยุกต์นะแล้วแต่หมอนวดจะทำให้ ผู้ถูกนวดสบายนะครับ นวดแล้วนวดแล้วสบายนวดแล้วไม่เจ็บนะลูกค้าก็จะติดนะ <laughs> นะเราประยุกต์ได้นะครับ นวดประยุกต์ครับผม
โดน
โดนไหมคะ
โดนมากค่ะ
เห็นไหมคะโดนนะ นวดไงก็ได้ครับนวดให้ลูกค้าสบายโอ้ ไม่ต้องห่วงนะครับได้ทิปเยอะด้วย
อืม
<laughs> คุณจอยจะให้ทิปผมเท่าไหร่คะ
อยากได้เท่าไหร่คะ
5,000
โอ้ย
โอนมาเลย 5,000 ค่ะ
5,000 เลยเหรอคะ
ค่ะ 5,000 ดอลลาร์นะครับไม่ใช่
ยี่สิบ 20โอเคไหมคะ
เอา20โอเคค่ะ
อ่าฮะ
นวดให้1 ชั่วโมง20
ค่ะเมื่อวานหนูเอาแบงค์ใส่ในกระเป๋าเงินให้เฮียแล้วนะ
ค่ะ โอ้ นี่ครับต่อไปมาขาด้านนี้ครับ
ขอบคุณมากมากนะคะ
ขาด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ
โดนค่ะ
ขาด้านนี้ก็ ใช้ อุ้งมือก็ได้หรือว่ากำปั้นมันจะโดนกระดูกนะครับเพราะนั้นเราใช้อุ้งมือดีกว่า ตรง ฝ่าเท้าหลังเท้านะครับ
อุ้ยโดน
เรากดแล้วรีดอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ ตรงนี้มากำปั้นก็ได้ข้างกระดูกนะครับ
โดนมากค่ะ
ยกตัวขึ้นนะครับ กระดกตัวขึ้นนะครับ
โอเคเสร็จแล้ว โหมันเมื่อยล้าจังเลยค่ะ
เมื่อยล้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
บางคนใช้มือไม่ได้ใช้การเหยียบได้นะครับผม จุดเดียวกันเนี่ยครับ ใช้การใช้เท้าเหยียบได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้เท้าเหยียบนะครับ
เย้ ได้ใช้เท้าเหยียบด้วย
ก็
สุดยอดเลยค่ะ
แทนการใช้มือใช้กำปั้นก็จะเป็นเท้านะครับทำให้หมอนวด
สองวิธีใช่ไหมคะ
2วิธีครับ
อ๋อจำแล้วค่ะ
ก็คือ หมอนวดไม่เหนื่อยนะครับ ซ้ำได้นะครับซ้ำได้ ดึงเวลาได้
อืม
<laughs> หมอนวด เขาให้หมอนวดนวด2 ชั่วโมงเงี้ยโอ้โหนวดอยู่ขาเดี๋ยวประมาณเกือบชั่วโมงแล้วนะบางทีนะครับ
จริงจริงจริง
ดึงเวลาได้ครับเนี่ยเห็นไหม ครับต่อไปก็เป็นท่าตั้งนะ นี่ท่าตั้งแบบนี้นะครับ เอาขาเราเข้าไปล็อกตรงขาตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงครับผม ช้าๆนิ่มนวลนะครับ นี่ ดึงเส้นข้างหลัง
อุ้ยโดนค่ะ
แบ่งนะ กล้ามเนื้ออย่างนี้ใช่ไหมครับ กล้ามเนื้ออย่างนี้เราแบ่งครึ่งครับแบ่งครึ่งอย่างนี้นะ
โอเค อือหือ <laughs> โดนแต่ว่ามันโอ้โหมันเป็นอะไรที่
จี๊ดใช่ไหมครับ
มันใช่ค่ะ
เนี่ย 2-3 รอบ4 รอบแล้วก็เอาหมอนวางตรงนี้นะครับแล้วก็ เราจะนวด
โดนจัง
ใช้ท่อนแขนนะครับตรงนี้ใช้ท่อนแขนนะ บริเวณใกล้ๆกับกระดูกนะครับกระดูกหน้าแข้งนะ ใกล้กระดูกหน้าแข้งตรงนี้ครับกระดูกหน้าแข้งตรงนี้เราก็นวดขยับมาตรงนี้นะครับ มันจะเป็นกล้ามเนื้อเส้นตรงนี้นะ
มันเมื่อยล้ามากเลยค่ะ
ใช้ศอกครับ ไม่ใช่ใช้ศอกนะใช้ท่อนแขนนะครับใช้ท่อนแขนอย่าใช้ศอกตรงแหลมๆนี่นะ ใช้ท่อนแขนบริเวณนี้ครับ มาด้านนี้
ค่ะ
เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาเดินออกกำลังกายมากไป นั่งมากไปเนี่ยทำให้เส้นยึดได้ ใช้วิธีนี้ได้ครับถ้ามี คนนวดให้นะครับผม
โดนมากค่ะ
2-3 รอบว่าไปนะ เส้นคลาย ก็จะสบายนะครับ ครับผม เอา หมอนรองหัวเข่าด้านนี้ไว้นะครับแล้วก็เริ่มนวดจากตรงนี้ครับข้าง ฝ่าเท้านะ ด้านข้างใช้อุ้งมือครับอุ้งมือกดเบาๆนะครับเพราะว่ามีกระดูกล้วนๆนะตรงนี้นะไม่มีเนื้อ ครับ แล้วทีนี้ด้านข้างตรงนี้ครับเราจะไล่ขึ้นไป โดยการใช้กำปั้นเหมือนกันนะครับข้างกระดูกนะ
อืม
ครับ หรือใครจะเหยียบก็ได้นะครับ บริเวณนี้เราเอามือจับตรงนี้ไว้นะครับเอาค้ำตรงนี้แล้วก็เอาศอก นวดบริเวณนี้ครับผม เอาท่อนแขนนะ ตรงนี้จะเจ็บมากเพราะนั้นต้องลงน้ำหนักเบาๆนะครับ หรือเราใช้ศอกใช้ท่อนแขนตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ บริเวณสะโพกตรงนี้ครับเราใช้ท่อนแขนนะครับผม กดลงไปไล่บริเวณ สะโพกตรงนี้ครับโดยมือขวาอยู่ที่ หัวเข่านะครับอาจจะบังนะ เดี๋ยวด้านอีกด้านหนึ่งก็จะมองเห็นนะครับ
ขนหัวลุก
<laughs> คุณจอยขนหัวลุกครับโดนเส้นครับ นะครับเส้นด้านข้างด้านในตรงนี้นะครับ นะ โดนหมดนะครับโดนหมด มีแห้งด้วยครับนะ ต่อมาขาด้านในตรงนี้ครับ เราก็จะกดจากฝ่าเท้าขึ้นมานะครับผม เหมือนกันนะครับ แล้วก็เส้นด้านในตรงนี้ครับเส้นร้อยหวายตรงนี้นะ กดลงไปครับ กำปั้นกดลงไปหรือใครใช้เท้าใช้เท้าได้ แล้วก็ ไล่มาจนถึงก้นตรงนี้ครับ เส้นด้านในนะ
โดนค่ะ
ครับผมถ้าใช้ขาเหยียบถ้าคนตัวใหญ่ เราต้องใช้ขาเหยียบนะครับ เท้าเหยียบเลย นี่ครับ เอาละครับพลิกข้าง กดเบาๆครับผม มันมีแต่กระดูกนะ ไล่ขึ้นมาตรงนี้ ข้างเส้นข้าง ขานะครับด้านนอก ข้างกระดูกครับ กระดูกอยู่ตรงนี้นะครับ เส้นอยู่ตรงนี้เส้นด้านข้างนะครับ เหมือนกันนวดแบบเมื่อกี้ครับ กดลงไป ช้าๆ ต้องโดนแน่นอนครับเส้นนี้
สบายโดน
แล้วก็สบายด้วย
เมื่อยสบาย
นั่นจอยทั้งบอกทั้งเมื่อยทั้งสบายนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะมันโดนเส้นผ่อนคลายนะครับ
มากๆเลย
เอาศอกไว้ตรงนี้ครับผมแล้วก็ ท่อนแขน ลงน้ำหนักอย่าแรงนะครับตรงนี้ เพราะมันจะเจ็บมาก บางคนทนไม่ไหวอ่ะ เส้นตรงนี้นะครับ ลงน้ำหนักเบาๆครับผม แล้วก็ ใช้ท่อนแขนนวดบริเวณสะโพกด้วยนะครับ มันจะรู้สึกเสียวแวบแวบนะครับเสียวแวบแวบตรงนี้นะครับตรงสะโพกนะ
อือฮึ
ใครที่นั่งนานๆนวดบริเวณนี้ดีมากครับ สะโพก ใช้ท่อนแขนได้ครับ ใช้กำปั้นได้
สบายมาก
ย้ายมาด้านนี้ครับ
อืม
เหมือนเดิมนะครับ ฝ่าเท้านะครับเหยียบได้ครับ นะครับ
โดนมาก
นี่คือท่าตะแคงนะครับท่าตะแคง แล้วก็ขาด้านใน เคยนวดฝรั่งตัวใหญ่ๆนะครับ โอ้ต้องใช้เท้าเหยียบนะครับ มันนวดไม่ถึงเส้นเขานะ กดอย่างนี้เราก็เมื่อยนะครับ ต้องใช้เท้าเหยียบ เอาละครับจบด้านตะแคงนะครับต่อไปด้านคว่ำครับผมนอนคว่ำครับ
น้องป้อม
ครับ เราจะใช้ เท้าเหยียบก็ได้นะครับ บริเวณ เหยียบจาก นอนท่านอนคว่ำนะครับ ใช้เท้าเหยียบนะครับผม เหยียบเบาๆนะครับเพราะมันเป็นกระดูกนะครับ เหยียบเบาๆครับผม แล้วก็ เหยียบเลยครับเหยียบเบาๆนะครับ ตรงนี้จะเจ็บมากนะครับถ้าเหยียบแรงนะครับ สลับข้างได้ เหยียบเบาๆครับผม ไล่ขึ้นไปตรงต้นขาครับ เหมือนกันครับ เหยียบต้นขายืนด้านนอกนะครับ เหยียบจนถึง สะโพกเลยนะครับ เหยียบจนถึงก้นกบไม่ใช่สะโพกนะ บริเวณนี้ครับที่ นะครับเหยียบขึ้นไปจนถึง ก้นกบตรงนี้นะครับแช่ไว้นะครับ อย่าขยับขานะครับ
โอ้
ตรงนี้เจ็บนะตรงนี้จะเจ็บ
เจ็บมากค่ะ โอ้โดนมากค่ะ
โดนมากเลย ต้องเว้น ข้อพับเข่าข้อพับศอกข้อพับไหล่นะครับอย่านวดนะครับ ตรงหัวเข่าอย่าไปนวดนะครับ มันจะเจ็บ ทำให้หัวเข่าหลุดได้นะระวังนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูการดัดต่อไปครับ หลังจากที่เรานวด ข้างบนข้างอะไรเสร็จเราก็จะมาดัดขานะ ขาอย่างนี้ครับ
อ๋อ
กดลงไปนะ ทำตรงๆขาตรงๆแล้วกดลงสัก3 ครั้งครับผม
โหมันแน่นไปถึงข้างหลังเลยอะเฮียจ๋าตรงเนี้ยอื้อหือ
แล้วก็ไขว้ครับ
โดน
เอาหัวเข่าออกเล็กน้อย ไขว้ครับ ไขว้ ไขว้สัก2 ครั้งนะครับ สลับข้างครับผม ไม่ต้องกดแรงนะครับ
โอ้ยโดน
ทีนี้ คราวนี้ครับ ใช้ศอกตรงนี้หน้าไปนะครับท่อนแขนหน้าไปแล้วก็ จับตรงส้นเท้าไว้แล้วก็ เอาท่อนแขนกดปลายเท้าลงไปครับ
เมื่อย
สัก3 ครั้งครับ
โดน
แล้วที่ สลับขาครับ ขานะ กางขาออกสักหน่อยนะครับ กดลงไปแล้วก็
อือหือ
ใช้ กำปั้นกดลงไปครับ
โดนมา
ไล่มาตั้งแต่ก้นนะ
ตรงเนี้ย มันตรงเนี้ยมันโดน
ครับนะครับ มันโดนทั้งทุกส่วนนะครับแล้วก็ กดตรงนี้นะครับหน้าแข้งด้วยนะครับ ตรงนี้จะโดน แล้วก็ด้านนี้ครับเปลี่ยนมือมาสลับด้านนี้กดนะครับ
โดนอ่ะ
โดนนะครับ
โอ้ย
สักรอบสองรอบครับ
คันตรงปลายนิ้วเนี่ย เนี่ย คัน
ตรงนี้นะครับ
อืม อีกขานึงอยู่ไหนล่ะ
<laughs> หาขาตัวเองไม่เจอแล้วครับ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ นิ้วคัน
แล้วก็สลับข้างครับผม
หาขาตัวเองไม่เจอ
เหมือนเดิมครับกดลงไป
อืมโดน
นี่คือนวดกับพื้นนะไม่ได้นวดกับ โต๊ะเตียงนวดนะครับ แล้วก็ เสร็จสิ้นครับการนวดขาครับผม คลิปต่อไปก็เราจะมานวดหลังให้ ชมกันนะครับ โอเคครับจบการ นวดขาให้ชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ ไปใช้ นวดให้กันครับ <laughs> สบายไหมคะ
สบายค่ะ
ก็นวดขาหน้าวันนี้นะ
ค่ะ
โอกาสต่อไปพวกเราจะมานวด ตัวแล้วก็นวดแขนให้ชม ในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปพวกเรานะครับฝาก
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา
ครับผม เอาละครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ